โอ้ยแม่ไอ้เหี้ยหมู
สวัสดีพบกับผมไอเกมซ่า
เราจะเลื่อน
แล้วก็นี่แขกอัญเชิญไอเชี่ยโบ๊ทนะครับ
เขา มันไม่หาย
มา มึงเป็นตากล้องให้กูหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวมึงสลับกับไอโอมนะ ถ่ายกูดีๆนะมึงกูจะปีนน้ำผมจะปีนกำแพงลบเด็กกล้วย
เดี๋ยวหายต่อไปก็หนู
อย่าปีนง่ายๆเลยแค่เนี้ยโอ้โห แล้วก็กระโดดเชาะแชะอะไร
อันนี้ก็ไปง่ายๆ ขึ้นมาเอานี้
โอ้ยเหี้ยหล่นหล่นหล่น
แล้วก็กระโดดแชะขึ้นมาได้แล้ว
อย่าหล่นในก่อน
นี่
แล้วก็ลงดิ
ลงหายลงหมดเลย
อย่าลงให้ดู ง่ายๆเลย เอา เอาหลังพิงกำแพงไว้กระจอก ของกล้วยกล้วย
YouTube พี่ไอชื่ออะไรนะ
ไอแกมซ่าทีวี
ทำไงวะ
ไม่มีทีวีหรอก
เขียนดิพี่ไอเขียนดิ
เอาไงวะลงอ่ะ จ้ะ
อย่าเพิ่ง
ไม่หนูเขียนไม่เจอวะไม่เขียนเจอแต่อันนี้
อ้าลงไม่ได้
ดูไอโอมหมดนะถ่ายโอม
อ่า
มันต้องพิมพ์คำว่าไอภาษาอังกฤษ
เอาเดี๋ยวเขียนเขียนเออเออเออลงไม่ได้ มึงถ่ายกูไว้นะ ลงไม่ได้อย่าถ่ายกู พี่ไอ้พอแล้วนะ กูกดเลยนะ
อย่าเพิ่ง
ก็ไอเชียโอมา
มา
ลาตัวอะไรพี่ไอ้อาเขียนต่อ
เฮ้ย มา
เขียนต่อ
ฟังไส้เดือน
วอตั้งเหอเลย ดูดิไส้เดือนหนูนิ่งเลย
มาบอสนะ
ฟังดูไส้เดือน
แล้วไอ้บอสมึงไปอยู่ไหน
นิ่งเลย
มาเปลี่ยนตากล้อง โอม
อันแรกใช่ไหมพี่ไอ้
โอมเป็นตากล้องแล้วคราวนี้
มา เร็วเร็วเลย
ดูเยี่ยบอสปีนก่อนเลย
โอ้หายแสงมันไม่ชัดเลย
เออ ถ่ายก่อนเดี๋ยวพอมันดูหมด
พี่ไอ้ให้ ให้ที่มันเขียนว่าไมค์ครับอะ
เยี่ยบอสมันขึ้นช้าดูกู
ให้กันเลย ขึ้นเช้ากว่าหนูอีก
มีหลายภาพมากที่ผมจะทำให้ดู ดูดิจะปีนจะกระโดดลงแบบเท่ๆ แบบไกลๆ มันไม่ไกลไม่ได้ว่ะ
มึงเดี๋ยวปาจะให้ทายนะว่าอะไร
เมื่อกี้เห็นพี่ปะ
เห็น
ขึ้นไปดิโอ้โห
โอ้โหแขกรับเชิญคนนี้มั่งกระจอก
ตามมา
ชีวิตนะ
ตากล้องตามมา ต้นนี้ครับ ต้นนี้กันเลย
นี่
เฮ้ยเชะอ่ะปีนเลย
บินดิอืม
ปีนแล้วนะ ตอนแรกก็ต้อง
ตอนนี้หนูถ่ายอยู่
แบบง่ายๆอยู่ แบบง่ายๆก่อน
อ่า
เราก็จะใส่รองเท้าแล้วโดดลงมาขั้นที่สองก็ถอดรองเท้าแล้วก็โดดลงมา การทรงปูนี่มันยากแต่กล้องอย่ามาถ่ายตรงนี้ดิ ดูพี่จะโดดแล้วนะ
ถ่ายอ่ะ อืม
โดดแล้วนะเว้ย
เร็ว
ผมโดดแล้วนะพูดครับต้นไม้จะเป็นลาก่อนบ๊ายบาย
กดไหนอ่ะ อืม